สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คือคลิปทดลองใช้ Ultimate Fury นะคะ ก็เพิ่งทำเสร็จมาก็ขอเห่อนิดนึง ก็สำหรับ quest ทำ Ultimate Fury เราก็อาจจะไม่ได้อ่านมาให้ดูนะคะ เอาเป็นว่าไป ดูตาม quest กันเอาเองแล้วกัน <laughs> การใช้ Ultimate Fury นะคะ เราก็ต้อง ให้หลอด Fury สีม่วงที่อยู่ใต้ชื่อเรา ทางด้านซ้ายนะคะ ให้มันเต็มก่อน แต่ว่าตอนนี้ของเราก็คือ มันยังไม่เต็มเราก็ต้องใช้อุปกรณ์เสริมนะคะ ก็คือยา เพิ่ม Fury นะคะ จริงๆมันก็มีหลายแบบก็ไปนั่งอ่านกันเอาเองนะคะ อันนี้เราได้มาจาก quest Ultimate Fury นะคะ ปีโก้เป็นคนทำมาให้ ก็กดใช้ไป เราก็ได้หลอด Fury มาเต็ม จากนั้นก็กด คลิกซ้ายคลิกขวาพร้อมกันนะคะ จะเป็นการระเบิด Fury ออกมา แล้วก็ใช้ skill ที่ได้มานะคะ จากดันนะคะ ของเคียวก็จะควักเคียวมาจากนรก ก็เคียว <laughs> มันฟันเร็วมากเลยให้ตายเถอะ ตายแล้ว อะไรวะ โอ้โห บอสแม่งกากว่า <laughs> นี่มีปีกด้วยหมูเอ ทุบเข้าไปนะคะ ทุบเข้าไปนะคะ ทุบอีกนะคะ การกดใช้หลอด Fury ของเราก็ อย่าให้หลอดมันหมดก่อนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นจะกด Ultimate Fury ไม่ได้ ยังไงก็อย่าลืมไปทำ quest นะคะ จะได้เอาไว้ลง Survival ได้ เพราะว่ามันเป็นดันที่จังไรมาก มอนโหดชิบหายเลย ของเราผ่านได้แค่แบบถึงแค่ด่าน7เองอะจาก20อะ แม่งตายเลย ก็ ไม่มีอะไรมาก การกดใช้ skill นะคะ ก็จะเสีย skill stone 300 ชิ้นนะคะ กับ mana 5,000 จะกดใช้ก็คิดดีๆก่อนแล้วกันนะคะ <laughs> ยังไงก็อย่าลืมไปทำ quest นะ จะได้เอา ไว้ลง Survival ก็พูดแล้วพูดอีกก็ไม่รู้จะพูดทำไมนะคะ โอเค หิวข้าวอ่ะ ไปกินข้าวแล้ว สวัสดีค่ะ